ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tanpria มาแล้ว ขณะนี้ Tanpria อยู่ที่บนสะพานข้ามแยกหลักสี่ ที่อยู่ถนนนี้คือถนนวิภาวดีรังสิตครับ ตอนนี้เย็นวันอาทิตย์ มาแอบหลบฝนนิดหน่อย ดูฝนก่อนแป๊บหนึ่งว่าจะเป็นยังไง สงสัยฝนมันกำลังมาครับ ผมอยู่ใต้สะพาน ผมก็ยังไม่เปียกตอนนี้ เดี๋ยวแปลงร่างใส่เสื้อกันฝนก่อน แล้วก็จะลุยต่อ เย็นวันอาทิตย์รถก็เยอะเหมือนกันครับ ตอนนี้ ขอขอบคุณจาก Tanpria มาแล้ว Tanpria ไปแล้วครับผม อ๋อ ฝนกำลังมาครับ ตอนนี้ฝนกำลังมา ดูก่อน ผมว่ามันตกรินๆอยู่ตอนนี้มันยังไม่แรงเท่าไหร่ Tanpria รายงานที่บนสะพานข้ามแยกหลักสี่ Tanpria ไปแวว Tanpria ไปแวว